การครั้งหนึ่งในหมู่บ้านของหวาน มีเจ้าโมจิ ลูกกลมนุ่มนิ่มสีชมพู ชื่อว่า โมจิที่ฝันอยากเห็นรุ้งเจ็ดชั้นของดินแดนสายไหม วันหนึ่งโมจิได้ยินเสียงกระซิบจากคัพเค้กพูดได้ว่า ถ้าไปถึงภูเขาน้ำตาลขาว จะเจอทางลับไปสู่ดินแดนนั้น โมจิออกเดินทางโดยมีเพื่อนใหม่ตักแตนช็อกโกแลต กับกระต่ายเยลลี่คอยช่วยเหลือ ทั้งสามผจญภัยผ่านป่ากัมมี่แบร์เท้าติดกาวน้ำผึ้งและพบหมีกัมมี่สีรุ้ง ร้องเพลงเปิดประตูรุ้งได้ ในที่สุด พวกเขาก็เดินผ่านประตูรุ้งเข้าไปยังดินแดนสายไหมสีรุ้ง ที่ต้นไม้เป็นสายไหมหวานเบา ฟองเมฆเป็นป๊อปคอร์น ไม่ช้าเจ้าฟ้าหวานก็มอบปีกสายไหมให้โมจิบินเล่นท่ามกลางรุ้ง ตั้งแต่นั้นมา โมจิกลายเป็นผู้ดูแลรุ้งแห่งโลกของหวาน ทุกครั้งที่รุ้งพาดฟ้า เด็กๆจะชูนิ้วและพูดว่า โมจิกำลังบินอยู่แน่เลย